ลองไปที่กระจกแล้วหัดยิ้มกับตัวเองนะ ก่อนจะยิ้มนะ ดูหน้าตัวเองในกระจกก่อนนะ ฝึกอันนี้ก่อนนะ ดูในกระจกนะ หลับตาก่อน แล้วทำใจ ทำสติไว้กับตัวเองนะ ทำสติกับตัวเอง แล้วก็ลืมตา เห็นจิตเคลื่อนไหม เห็นจิตเคลื่อนได้ก็ดีใจยิ้มหน่อยหนึ่งนะ เอาใหม่ หลับตา ลืมตา เห็นจิตเคลื่อนไหม เคลื่อนอยู่แล้วฮะ ทำใจยอมรับว่าเคลื่อนเลยนะ <laughs> แต่ว่าก่อนจะเคลื่อนนะ ให้มันอยู่กับตัวนี้ก่อน ตัวจริงตัวเนื้อเนี่ยนะ กับตัวเราในเงาเนี่ยนะ เวลาลืมตาทีไรเนี่ย เห็นเงาตัวเองทีไรเนี่ย มันจะสนใจเงา คนเวลาดูกระจกเนี่ย สนใจเงา จิตเคลื่อนเรียบร้อยแล้ว อันนี้หลับตา ยิ้มกับตัวเองสักทีก่อน เบิกบาน ลืมตา เห็นหน้าตัวเองยิ้มเนี่ยนะ แต่จิตไปอยู่ที่เงาละ เห็นจิตเคลื่อนด้วย หลับตายิ้มใหม่ ลืมตา ลองสัก 2-3 ครั้ง พอนะ ไม่ใช่นั่งส่องกระจกทั้งวันนะ มันเกินไปนะ <laughs> เดี๋ยว เรานั่งยิ้มแต่คนอื่นชักหงุดหงิดแล้วนะ